สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ MAS Auto Garage วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับเครื่องบินที่ทั่วโลกต่างยกย่องว่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่ทรงพลังและแพงที่สุดในโลก หนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมด้านการทหารจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คือ B-2 Spirit Stealth Bomber และเราจะมาดูกันว่าถ้าวันหนึ่งประเทศไทยมีโอกาสครอบครองเครื่องบินรุ่นนี้จริงๆ มันจะคุ้มค่าหรือไม่สมรรถนะที่แท้จริงเป็นอย่างไรและราคามันสูงแค่ไหนกันแน่ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า B-2 Spirit ไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาที่ใครอยากซื้อก็ซื้อได้ มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ที่มีความสามารถในการล่องหนจากเรดาร์ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่แม้แต่ในปัจจุบันหลายประเทศก็ยังไม่สามารถเทียบได้ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Northrop Grumman ของสหรัฐอเมริกา และเข้าประจำการครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นการพลิกโฉมโลกการทหารอย่างแท้จริง สมรรถนะของ B-2 Spirit ต้องยอมรับว่ายอดเยี่ยมเครื่องบินรุ่นนี้สามารถบินได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และถ้าทำการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ มันสามารถบินรอบโลกได้เลยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงแม้จะไม่ใช่ความเร็วเหนือเสียงแบบ เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นก็คือความสามารถในการล่องหนและการบรรทุกอาวุธที่หนักมาก B-2 Spirit สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า สิบแปด ตันไม่ว่าจะเป็นระเบิดธรรมดาระเบิดนำวิถีหรือแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์มันถูกออกแบบมาให้สามารถเจาะทะลุแนวป้องกันที่ทันสมัยที่สุดได้โดยไม่ถูกตรวจจับ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้มันกลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ถ้ามองในมุมประเทศไทยหลายคนอาจสงสัยว่าเราจำเป็นต้องมีเครื่องบินแบบนี้หรือไม่เพราะจริงๆ แล้ว B-2 Spirit มีไว้เพื่อใช้ในปฏิบัติการโจมตีเชิงลึกในดินแดนของศัตรูที่มีระบบป้องกันหนาแน่น ซึ่งถ้าเทียบกับสภาพแวดล้อมของไทย อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้น แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะถ้าไทยมีไว้จริงๆ จะทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพไทยดูแข็งแกร่งขึ้นทันที และยังเพิ่มอำนาจการต่อรองในเวทีระหว่างประเทศอีกด้วย ทีนี้มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ B-2 Spirit ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่แพงที่สุดในโลก ราคาต้นทุนการผลิตช่วงแรกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ต่อลำ แต่เมื่อรวมค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนา ราคาต่อหนึ่งลำพุ่งไปถึงกว่า สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อลำตัวเลขนี้ถือว่าสูงมหาศาลและนี่คือสาเหตุว่าทำไมทั้งโลกมีเพียงสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวที่ครอบครอง นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลบำรุงรักษาที่แพงมาก ตามข้อมูลของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ทุกๆชั่วโมงการบินของ B-2 Spirit จะมีค่าใช้จ่ายกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ สี่จุดห้า ล้านบาทต่อชั่วโมงนี่ยังไม่รวมค่าเชื้อเพลิงและค่าใช้จ่ายในการฝึกนักบิน ดังนั้นถ้าประเทศไทยจะลงทุนจริงๆ ก็ต้องเบากว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าลองจินตนาการว่าถ้าไทยมีเครื่องบินรุ่นนี้จริงๆ สิ่งที่ตามมาคือหนึ่งประเทศไทยจะถูกจับตามองจากทั่วโลกทันที เพราะถือว่าเป็นก้าวกระโดดทางด้านศักยภาพทางทหาร สองกองทัพอากาศไทยจะถูกยกระดับไปอยู่ในระดับเดียวกับประเทศมหาอำนาจ และสามคือคนไทยเองจะรู้สึกภาคภูมิใจและมั่นใจในความแข็งแกร่งของกองทัพ อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้วความเป็นไปได้ที่ไทยจะได้ครอบครอง B-2 Spirit ถือว่าแทบไม่มีเพราะสหรัฐอเมริกาไม่เคยขายเครื่องบินรุ่นนี้ให้ต่างประเทศ และในปัจจุบันก็กำลังพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่อย่าง B-21 Raider ที่จะมาแทน B-2 ในอนาคตอันใกล้อีกทั้งงบประมาณกลาโหมของไทยก็ไม่เพียงพอที่จะรองรับการซื้อและบำรุงรักษาเครื่องบินที่มีต้นทุนสูงขนาดนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเทคโนโลยีของ B-2 Spirit ได้กลายเป็นต้นแบบให้กับเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ๆของหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียหรือแม้แต่ประเทศในเอเชียบางประเทศเองก็พยายามศึกษาและพัฒนาให้ใกล้เคียง ดังนั้นแค่การได้ศึกษาเครื่องบินรุ่นนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ เพราะทำให้เราเห็นทิศทางของเทคโนโลยีการทหารในอนาคต ในประวัติศาสตร์ B-2 Spirit ถูกนำไปใช้จริงในหลายสนามรบไม่ว่าจะเป็นสงครามโคโซโวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สงครามอิรักในปี สองพันสาม และการโจมตีเป้าหมายของ ไอ เอส ไอ เอส ในตะวันออกกลางเครื่องบินรุ่นนี้พิสูจน์แล้วว่าสามารถปฏิบัติการได้จริง บินตรงจากสหรัฐอเมริกาไปยังตะวันออกกลางโจมตีเป้าหมายแล้วบินกลับโดยไม่ต้องหยุดพัก ถือว่าเป็นสมรรถนะที่น่าทึ่งมากเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบที่ไทยมีใช้งานอยู่ อย่าง เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen หรือ เอฟ สิบหก ต้องยอมรับว่าแม้เครื่องบินเหล่านี้จะทันสมัย แต่ก็ยังห่างไกลจาก B-2 Spirit ทั้งในเรื่องระยะทางการบินความสามารถในการบรรทุกอาวุธและโดยเฉพาะเทคโนโลยีล่องหนที่ทำให้มันแทบจะไม่ถูกตรวจจับในเรดาร์ ดังนั้นถ้าพูดในเชิงรีวิวสมรรถนะของ B-2 Spirit ผมให้เต็มเศษสิบส่วนสิบเพราะถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่ยังคงล้ำหน้าในปัจจุบัน แต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าในแง่ราคา ผมให้เพียงเศษสามส่วนสิบเพราะต้นทุนสูงเกินไปไม่เหมาะกับประเทศขนาดกลางอย่างไทย ในอนาคตเราจะได้เห็นการมาของ B-21 Raider ที่จะมาแทนที่ B-2 Spirit และถ้าวันหนึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกถ่ายทอดออกมา ประเทศไทยก็อาจจะมีโอกาสเข้าถึงเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีราคาถูกลง แต่คงยังต้องรออีกนาน ท้ายที่สุด B-2 Spirit ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจและเทคโนโลยีทางการทหารขั้นสูงสุดที่มนุษย์สร้างขึ้นมา มันแสดงให้เห็นถึงการแข่งขันที่ไม่หยุดยั้ง และถึงแม้ประเทศไทยอาจไม่มีวันได้ครอบครองจริงๆ แต่การศึกษาและทำความเข้าใจกับมันก็ทำให้เราได้มุมมองใหม่เกี่ยวกับโลกยุคปัจจุบัน และนี่ก็คือรีวิว B-2 Spirit ทั้งในด้านสมรรถนะราคาและความเป็นไปได้สำหรับประเทศไทย เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างถ้าไทยมี B-2 Spirit จริงๆ จะทำให้ประเทศเราดูแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่ หรือจริงๆ แล้วไม่คุ้มค่ากับงบประมาณที่ต้องใช้ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม MAS Auto Garage แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ